เปิดหน้านะครับ เราต้องเปิดหน้าเขาก่อนเราก็ต้องฟังมุมมองเขาก่อนพอเราฟังมุมมองเขาเสร็จเราก็เอาข้อเสนอของเรา แย้งเข้าไปสมทบแล้วก็ดูเขาจะว่ายังไงเขาจะมาปรับเปลี่ยนเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่คือจะให้เขาเปิดหน้าถ้าเราไปเสนอแล้วตูมตูมตูมมันไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ อืม ใช่ ได้
ไอ้น้ำมันเครื่องพี่ได้รอบแล้วเหรอ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
บางที บางทีเขาอาจจะไปทำในโซนของเขาแล้วก็มาทำในโซนของเขาเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เขา ที่ ต้องมาทำในโซนเรา ในโซนของเขา
สวัสดีครับ
เราคิดว่าเราสามารถที่จะมีแนวโน้มที่เขาจะมาอยู่กับเราได้กี่เปอร์เซ็นต์
โหน่งพระบ้านๆ789นะครับวันนี้สวัสดีกับเช้าวันพุธที่2นะครับวันนี้วันพุธที่2ของเดือน ตุลาของเดือนตุลานะ2567นะครับ ก็พบกันเหมือนเดิมครับยามเช้าพูดคุยกับกลุ่มพระพนมรอกนะครับหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะที่สร้างรูปหล่อรอยองค์ท่านบรรจุกรุ ในกรุวัดพนมรอกที่แตกกรุมาในวันที่3พฤษภานะครับ2567นี่ วันที่3พฤษภานะครับ 2567 พอดีทางวัดคณะกรรมการเขา
แสดงว่าแสดงว่า เราสามารถที่จะเปิดหน้าเราได้เลย
ได้ตกลงที่จะทนุบำรุงพื้นโบสถ์นะ บูรณะพื้นโบสถ์ที่มันเป็นทำด้วยไม้ที่หลวงพ่อเดิมท่านทำนะ มันทรุดโทรมเพราะว่าใช้ระยะเวลามา90ปีแล้วนะ ทรุดโทรมก็ได้ร่วมกันคิดว่าจะทำก็ได้ทำปรับปรุงพื้นโบสถ์ก็ไปเจอกรุนี่ไปเจอพระกรุนี้นะครับแต่กรุนี่มีพระรูปหล่อรอยองค์หลวงพ่อเดิมมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C มีลูกกระเดือก A ลูกกระเดือก B ครับผมแล้วก็มีหลวง
แล้วมันมีปีไหมทำมันมีปีไหม
พระ ปิดตายันจมปิดตายันนูนนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อคล้ายพิมพ์เล็กหลวงพ่อคล้ายพิมพ์ใหญ่นะครับรวมอยู่ในนั้นทั้งหมด 17,000 องค์นะครับ 17,000 องค์ตามรายงานที่ทางวัดแจ้งนะครับทางรายงานที่ทางวัดแจ้งเลยนี่ ก็ทางวัดก็ได้ ปรึกษา ว่า จะจัดจำหน่ายกันเท่าไหร่นะครับก็คือจะให้ญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยบูชากันเท่าไหร่นะครับนี่เพื่อจะได้นำเงินมาทนุบำรุงโบสถ์นะนี่ทนุบำรุงโบสถ์ต่อไปเลยก็ตกลงกันที่ 1,000 บาทนะครับทางวัดได้จัดจำหน่ายมาในราคา 1,000 บาทในวันที่4กับวันที่5นะครับของพฤษภา2567ก็หมด ภายในระยะเวลา2วันนะครับ 17,000 องค์ครับผมหมด พอหมดคราวนี้ก็เป็นเรื่องของการตลาดแล้วนะมาการตลาดละคราวนี้ นี่ก็อยู่ที่คนสองคนจะแบ่งปันกันเท่าไหร่ส่วนในตัวของผมเองก็คือผมแบ่งปันในราคา 3,500 บาทนะครับนี่ 3,500 บาทมีพิมพ์ A กับพิมพ์ B มีพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะครับในราคา 3,500 บาทรับประกันแท้ทุกรายการนะครับรับประกันแท้ทุกรายการมีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับ มีบัตรรับรองให้ด้วยไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับ ทักทายเพิ่มเพื่อน
ก็
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเผื่อจะแบ่งปันกันช่วงเช้าๆนะในบัตรของผมนะ
วิธีเดิมนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นใช้วิธีเดิมก็คือสมมุติว่าเรามีไฟเราก็
รับประกันแท้ 100% นะครับไม่แท้ผมรับคืน
เข้ามา
100% นะครับนี่เลย นี่หน้าหลังนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปทำแล้วก็ส่งลงพิมพ์แล้วผมส่งตามทีหลังนะทุกท่านนะครับช่วงนี้ลงพิมพ์ก็มีปัญหานิดนึงนะเพราะว่าเครื่องที่ทำบัตรเนี่ย นี่เครื่องที่ทำบัตรเนี่ยนี่มันเป็นรุ่นเก่านะมันเป็นรุ่นเก่าตอนนี้หมึกมันหมดมันหาเมื่อที่ทำหมึกมันขัดข้องนะกำลังซ่อมกันอยู่นะก็เลยนานนิดนึงนะนานนิดนึงผมจะหาที่ทำใหม่เพราะว่า ก็ส่งรูปไปให้เขาหมดแล้วเขาก็ทำแผ่นอะไรมาหมดแล้วนะก็ต้องรอนิดนึงนะเพราะว่านี่เป็นบัตรเหมือน ATM เลยนะเหมือน ATM เลยนะ
ไม่อยู่
ครับผม นี่แต่รับประกันแท้ทุกรายการนะครับรับประกันแท้ทุกรายการ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยปิดก็ปิดตามรายการรายการละ 3,500 บาทนะครับพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะครับมีไม่เยอะละมีไม่เยอะพระเหลือน้อยละ1,100ก่อนอื่นเอามีดก่อนดีกว่านะ มีดนี่เป็นมีดคู่โบสถ์นะมีดโบสถ์100 ปีนะโบสถ์100 ปีโบสถ์พนมรอกนี่แหละโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างเนี่ย ที่มาของมีดนี่ที่มาของเหล็กที่ทำมีดนี่ดูดีมากนี่นะครับ เป็นเหล็กที่อยู่ใต้ฐานพระประธานเนี่ยพระประธานโบสถ์100 ปีนะ
บุรีรัมย์เหรอ
นี่เลยนะครับนี่โบสถ์100 ปีเห็นไหมครับ นี่เลย
ลง
รับประกันแท้นะรับประกันแท้มีจำนวนจำกัดในการสร้างเลยนะ ที่มาของโบสถ์ดีที่มาของโบสถ์ดีเหล็กดี นี่เพราะฉะนั้นพุทธคุณก็ต้องดีนะครับนี่ใครชื่นชอบในมีดก็ แบ่งปันผมได้นะแบ่งปันผมได้คู่ละ 1,500 บาทนะครับผมคู่ละ 1,500 บาทได้2อันนี้เลยนะครับ นี่2อันนี้เลยแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยครับผมรับประกันนี่รับประกันนะครับ สำหรับมีดเนาะสำหรับมีด เนาะ เสร็จ อันนี้
อืม
พระอันนี้
ก็บอกนามสกุลมันอยู่
ปิดตามรายการนะรายการที่หนึ่ง
คือเราก็ต้องอยู่ข้าง
รายการที่หนึ่งเดี๋ยวผมส่องให้ดูทุกรายการด้วยผมส่องให้ดูทุกรายการด้วยนะครับ นี่จะได้ชัดเจนกัน
ดูแล ให้มันด้วยไงคอยสอนคอย
นี่
คอย
รายการที่หนึ่ง ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับนี่อย่างนี้เลย นี่ สำหรับสวยงาม เบอร์โทรต้องการการติดต่อนะครับมาเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยซูมกันเอา 2,000 เลย นี่ซูมให้จัดๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับหน้าตาปากจมูกชัดเจนดูเนื้อหาโลหะ นี่เก่า มีกันไซส์มีคราบกรุมีเดิมๆนะครับนี่สนุงคุมสนิมเขียวนะ
แล้วแต่ตามมันเพราะว่าที่ดีว่าช้ามันจะได้
นี่
แต่ว่าไม่
สนุมคุงสนิมเขียวนะครับนี่ดู
เราไม่ได้มองไม่ดี
เห็นไหมชัดเจนมากชัดเจนมากนะครับอย่างนี้
ไม่ได้มองไม่ดีเรามองว่า
นี่สนิมเขียว แคนไซต์อะไรอย่างนี้นะคราบผิวเนี่ยมันดูอย่างนี้เลยดูนะ นี่เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับสวยงามธรรมชาติสุดๆนี่ธรรมชาติสุดๆพอลงกล้องแล้วสวยงาม นี่ขยายเยอะเกินไปป่ะ นี่ดูนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะ นี่เนื้อหาพระเดิมๆดูง่ายธรรมชาติสุดๆนะครับธรรมชาติสุด ดูสนมกุมสนิมเขียวเห็นไหมครับดูแคนทรงแคนไซส์ ดูผิวพรรณหน้าตาปากจมูกเห็นไหมครับชัดเจนชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ นี่ เอาพุทธคุณดีๆของหลวงพ่อไปใช้นี่เอาพุทธดีๆคุณดีๆหลวงพ่อไปใช้นะนี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับพุทธสโลนะ นี่ น่าใช้มากนะประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะเยอะแยะมากมายแค่แตกกลุ่ออกมาวันพรุ่งนี้ครบ3เดือนเอ้ยครบ5เดือนนะ วันพรุ่งนี้ครบ5เดือนนะครับนี่เลยนะครับความชัดเจนเยอะแยะมากมายนะทุกคนต่างเยอะๆเริ่มยอมรับกันเยอะแยะหลายเซียนก็ได้ส่องได้ดูเนื้อหาโลหะแล้วก็เริ่มยอมรับกันนะ ราคาก็เยอะเริ่มขยับขึ้นเพราะว่าของเริ่มหายากนะพาเริ่มหายากขึ้นผมก็มีน้อยลงนะผมแบ่งปัน 3,500 บาท นี่มีโอนมีปลายทางนะรับประกันแท้ทุกรายการ
ถ้าเรา
รายการที่1ครับ
ใกล้กับบริเวณใกล้เคียงก็แค่ให้
รายการที่2ครับ
จังหวัดอยุธยาเนี่ยเราก็ให้ก็ทำงาน
สวยไหมครับเนี่ยดูหน้าตานะคมชัดสวยเลยนะ
เป็นพื้นที่ที่ดีก็ดู
นี่ ดูเลยนะครับนี่ผมซูมให้ดูจะๆเลย เห็นไหมหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ นี่โลหะดูง่ายนะเก่าสวยงาม สนุงสนิม นี่แคนทรงแคนไซส์นะครับ นี่เลย
ถูก
นี่สวยง่ายนะเดิมนะครับเนี่ย
ก็ ชาวบ้านเก็บมาหมด นะเดี๋ยวไอ้ เราช่วย
เดิมๆเลยนะ
เราจะมา
เห็นไหม
เปลี่ยนความคิดใหม่ไอ้ต้นอยู่กับเรา
ดู
พาอยู่กับเรา
นี่เลยนะครับดูความเก่าของโลหะ
หลายๆคนก็เรา
ดูดินดูเดิมดูแคนทรงแคนไซส์นะครับนี่เลย
แล้วมีการ ที่ ใหม่เข้ามาเราว่าแม่งบริหารงานก็ตักเตือนไม่น่ามี
นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ
ใหม่เด็กใหม่มันก็อยากเรียนรู้งานกับพวกเรา เพราะพวกเราหัวไง
นี่ รายการที่2ครับ นี่เลยนะครับ รายการที่2นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ต้องประกบเลย
ดูความชัดเจนดูความชัดเจนนะ สวยงามนะ หน้าตาปากจมูกชัดเจน ผิวพรรณโลหะ แท้ดูง่ายสบายตา
ใช่
นี่รับประกันแท้ทุกรายการนะครับ
ฝาก เรามีทีมไอ้ต้น
รับประกันแท้ทุกรายการสบายใจได้เลย
ฝาก
ท่านได้วัตถุ มงคลที่ดีๆนะครับ ไปขึ้นคอแขวนคอได้อย่างสบายใจ
ถ้ามันมีเด็กมา
นี่เลยนะครับ
เด็กใหม่อ่ะ
รายการที่2ครับ
ใช่ก็ถึงบอกไง เพราะเราก็มีตัวเรามีมือเทรนหลายคน
นี่ รายการที่3ครับ
เห็นว่าผู้จัดการอยู่ในมือเราไอ้ต้นก็ผู้ช่วยเก่า
นี่
เราก็มีมือเทรนพวกนี้ก็เป็นงานหมดแล้วมันก็จะทำงานง่ายขึ้น โทรหามันเลยโทรหามันเลยลองดูดิบอกโทรหามันเลย
นี่เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับสวยงามนะ
นี่เหรอ
มาเดี๋ยวผมส่องให้ดูในรายการที่3นะพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่ยอดนิยมเลยแหละตอนนี้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายดูนะ ดูความเก่าของโลหะนะครับดูสนมกรุงสนิมเขียวดูแคนไซส์นี่ ดูง่ายนะดูง่ายสบายตาเลยนะครับอย่างนี้โลหะเก่า นี่เลยนะครับ หน้าตาคมชัดนี่หล่อแบบประกบนี่เลยนะครับนี่หล่อเต็มๆไม่มีเว้ามีแหว่งโลหะเต็ม นี่เลยนะครับสวยงาม
มันระวังอย่าง ถ้าเราไม่นั่งคุย
นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมลูกตรงลูกตาจมูกปาก
เราก็ดูแล
นี่
มีคนมาเท่าไหร่ก็บอก
ผิวพรรณโลหะดูง่ายนะ อย่างนี้สบายตาครับสบายตาสบายใจนะ
เป็น
นี่เช่าหาไปก็เงินท่านก็แท้พระผมก็แท้นี่เลยสบายใจไม่แท้ผมรับประกันคืนนี่มีบัตรรับรองให้รับประกันแท้ทุกรายการนะรายการที่3ครับ นี่เป็นความสบายใจที่ผมให้กับท่านนะ นี่
เพราะว่า
เป็นความสบายใจที่ให้ผมให้กับท่านนะเช่าหาไปท่านจะไปเช็คท่านจะไปตรวจอะไรก็ได้ศักยภาพ 1000x นี่ตรวจหาแรกทองท่านจะไปชั่งน้ำหนักได้หมดผมรับทุกสภาพนะครับนี่ครับทุกสภาพนะครับนี่
มา เก็บค่าขยะ
ผมรับทุกสภาพนะครับ
ปรับเปลี่ยนมาได้ถึงวันนี้
รายการที่
ตัว
4นี่เพราะตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของเก๊ไม่เก๊แท้ไม่แท้นะทุกคนดูเป็นนะ
ก็ไม่รู้แต่เรา
ผมว่าเริ่มดูเป็นกันเยอะแยะนะ พอได้เห็นของจริง ได้เช่าบูชาได้เริ่มไปแล้วนะก็เลยดูแล้วก็เปรียบเทียบกันได้เนื้อหาโลหะนะ มันง่ายนะเดี๋ยวนี้มันง่ายนะเพราะแรกๆนี่ทุกคนต่างทุกคนไม่รู้นะ
หาแต่เรื่อง
ไม่เคยได้ไม่เคยมีนะ
โอเคแค่นี้แหละ
ไม่เคยได้ไม่เคยมีไม่เคยเห็นมันก็
เดี๋ยวบัญชามาเดี๋ยวโทรหาอีกทีแล้วพี่ชี้ให้มันฟัง
นี่เลย ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับอย่างนี้ นี่เนื้อหาพิมพ์ทรงโลหะเห็นไหมครับคราบกรุคราบเก่า นี่เลยนะครับนี่มีตะเข็บหล่อแบบประกบนะดูใต้ฐานนะ สวยงามครับดูยังไงก็สวยดูยังไงก็แท้นะดูยังไงก็แท้ดูง่ายดูง่ายนะครับ นี่เลย มาเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ <coughs> เอาที่สบายใจนะครับเอาที่สบายใจ นี่เช่าหากันผมรับประกันแท้ทุกรายการ นี่เงินท่านแท้พระผมก็แท้นะสบายใจนอกเหนือจากคำพูดผมมีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับไม่แท้ผมรับคืน 100% เลย เอากันที่สบายใจเลยเนาะนี่เราแบ่งปันเราเผยแพร่พุทธคุณ แบบจริงใจนี่แบบด้วยใจนี่ครับผม สวยนะครับอย่างนี้ดูนะดูภาพโดยรวมทุกอย่างนะครับดูความเก่าดูสนิมโลหะดูแคนไซต์ นี่เลยนะครับสวยงามนะครับอย่างนี้ นี่เลย นี่รายการที่4ครับ อันนี้ตรงนี้ปิดตำหนิพิมพ์ทรงอยู่แล้วนะ2อันนี้นะ บางอันก็ไม่มีบางอันก็มีบางอันก็อันนี้ก็มีบางอันก็นูนขึ้นมานะครับบางอันก็เต็มบางอันก็ไม่เต็ม <laughs> ตำหนิธรรมชาติรายการที่4ครับ พิมพ์เอฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์เอฐานสูงนิยม <coughs> รายการที่5ปิดตามรายการนะผมก็จะดูรูปทรงพิมพ์อย่างนี้ก่อนหน้าตาปากจมูกชัดเจนพลิกดูซ้ายพลิกดูขวานะ นี่หล่อเต็มสมบูรณ์พร้อมโดยรวมนะใต้ธงใต้ฐานนะ นี่อย่างนี้เราก็มาส่องกัน แล้วก็มาส่องกันนี่เห็นไหมครับดูนะครับเนื้อหาโลหะ เนี่ยสนุงคงสนิมเขียวแคนทรงแคนไซส์นะดินกรุความเก่านะมันง่ายนะมันง่ายนะ เนี่ยมันดูง่ายหน้าตาเห็นไหมครับดูง่ายมากดูง่ายมากนะ ดูได้มากสวยด้วยนะครับสวยด้วยนะนี่ รับประกันสวยทุกรายการนะมีหน้ามีตาปากจมูกชัดเจนด้วยนะรับประกันแท้แล้วยังรับประกันสวยอีกนะ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะนี่เลยนะครับ เอากันให้จุใจกันเลยนะครับเอากันให้จุใจกันไปเลยนี่เลย นี่ อ่ะรายการที่5ครับนี่เลยนะครับรายการที่5นะครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกนิดนึง นี่สวยงามนะครับชัดเจน รายการที่5ครับนี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่อันนี้เป็นรายการที่6พิมพ์ B หน้าฝรั่ง นี่ พิมพ์ B นะครับพิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งนะชัดเจนมากเลยนะ นี่เนื้อหาโลหะดูเก่า ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับนี่เต็มๆนะ เนื้อหาสวยงามได้ธรรมชาติได้ความเดิมนะนี่ สวยสวยมากเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่คือพิมพ์ B นะพิมพ์ B ฐานกลาง นี่พิมพ์ B ฐานกลางนะครับ นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะดูนะ ดูคราบแคนทรงแคนไซส์นะครับนี่ดูสนิมเขียวดูโลหะนะ นี่เลยนะครับสวยงามจริงๆนี่เลยนะครับสวยงามจริงๆ นี่หน้าตาชัดเจนนะมีขี้ตาด้วยเห็นไหมครับนี่เลยนะครับถ้าเป็น รูปหล่อโบราณรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนี่พิมพ์ขี้ตาอะไรอย่างนี้ <laughs> สวยงามนะครับ นี่ดูเนื้อหาดูโลหะนะครับ ดูสภาพดูแคนทรงแคนไซเห็นไหมครับนี่เลย นี่สนิมคงสนิมเขียว นี่ความเก่าเป็นธรรมชาตินะได้ธรรมชาติแบบกรุไปเลยนะครับเดิมๆไปเลยนะครับสวยงามมาก สวยงามมากนะครับ นี่เลยนะครับ พิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งรายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่พิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับดูภาพโดยรวมนะเห็นไหมมีปากมีตาจมูกนะชัดเจนนะครับชัดเจนนะ นี่เลยนะครับ นี่สวยงามสวยงาม นี่ดูดิโอ้โหดูหน้าตาก่อนนะครับนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ยมีลูกตรงลูกตากลมๆด้วย อย่างนี้ชัดเจนนะครับอย่างนี้ชัดเจนนะ ธรรมชาติเดิมๆโลหะริมโลหะนะ ดูนี่เลย นี่ ดูความธรรมชาติดูสิครับ นี่ดูโลหะดูผิวพรรณ ดูธรรมชาตินะดูแคนทรงแคนไซด์ดูสนิมคงสนิมเขียวโอ้ยนี่มันธรรมชาติมากๆเลย ชุดง่ายๆเลยได้ธรรมชาติสุดๆนะครับเดิมๆเดิมๆธรรมชาติสวยๆมีหน้ามีตาชัดเจน แบ่งปันกัน 3,500 บาทนะครับเนี่ยมีโอนมีปลายทางมีโอนมีปลายทางนะครับปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทนะเป็น 3,600 บาทนะครับเนี่ยเบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมนะครับนี่เพิ่มไลน์เพิ่มไลน์ผมไว้เพิ่ม ID ไลน์ผมไว้นะทักทายกันไว้ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะไม่เช่าวันนี้ไม่เป็นไรไม่พร้อมไม่เป็นไรนะพร้อมเมื่อไหร่ทักทายก็มาน้องรอบริการเต็มที่นะครับ นี่กดติดตามกดแชร์ผมไว้นะครับ มี รายการสุดท้ายรายการที่8นี่พระดีเริ่มหายากแล้วนะครับเริ่มหายากแล้วนี่ เริ่มหายากมากขึ้นนะครับนี่ และกระแสก็กำลังแรงเลยนะครับกำลังแรงเลยนะครับทุกคนต่างเริ่มยอมรับและสายวิทยาศาสตร์เครื่องทรงเครื่องเซมเครื่องอิเล็กตรอน นี่เช็คหาค่าโลหะมาเรียบร้อยแล้วครับอายุอานามพระอย่างนี้โอ้90 ปีถึง100 ปีนะสอดคล้องกับ พระ สอดคล้องกับโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างนะในปี2468นะครับในปี2468นะครับผม ก็อยู่ใน99 ปีนะสอดคล้องกันเลยนะครับสอดคล้องกันเลยนี่แล้วก็เรื่องพุทธคุณเรื่อง ประสบการณ์ก็เริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะเริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะ นี่เลยนะครับ ผิวพรรณโลหะดูง่ายสบายตานะครับดูง่ายสบายตา นี่เลยนะครับ นี่ เช่าหาพระแท้กันแบบสบายใจนะครับเช่าหาพระแท้กันแบบสบายใจได้เลยนะครับนี่ดูนะ ดูคราบกรุงคราบกรุดูนะคราบเก่าเนื้อหาโลหะนะ สวยงามมากนะครับนี่เลย นี่เลยนะครับ รายการที่8เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่ง นี่ฐานกลาง นี่สวยงามนะครับ ก็ผมมี8รายการที่แบ่งปันวันนี้นะครับมีพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะพิมพ์ A ก็พิมพ์ B ฐานสูงนิยมนะหน้าไทยจมูกชมพู่พิมพ์ B ก็พิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับผมแบ่งปันในราคา 3,500 บาททุกรายการนะรับประกันพระแท้รับประกันพระแท้นะครับแล้วผมมีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับบัตรรับรองผมก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยบัตรรับรองพระเครื่อง หรือหนังสือรับรอง1ผมรับประกันพระแท้2ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะแล้วผมก็จะถ่ายรูปข้างหลังข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับไว้ ลงไว้เรียบร้อยนะโหน่งพระบ้านดีๆนะครับผมโหน่งพระบ้านดีๆก็วันนี้มี8รายการที่แบ่งปันนะเช้าๆนะครับนี่ช่วง9 โมงกว่าๆ10 โมงนี้นะครับก็กดติดตามผมไว้กดติดตามผมไว้ นี่จะได้แบ่งปันกันจะได้หา องค์ที่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ